ฉันไม่ชอบสระผม เพราะกลัวน้ำซึมเข้าสมอง ไม่รู้ว่าเขากล้าสระผมกันไม่ได้ยังไง <laughs> ยอมผมเหม็นดีกว่าน้ำซึมเข้าสมอง ถ้าน้ำท่วมสมองขึ้นมาจะทำยังไงเฮ้ยคิดแล้วขนลุก <laughs>
อ้าวที่รักเพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอคะ
ใช่ค่ะที่รัก
ที่รักทำไมหัวที่รักยังเหม็นอยู่เลยอะ
เขาไม่กล้าสระผมอ่ะ เขากลัวน้ำซึมเข้าสมอง
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเขาเนี่ยเอากรรไกรมาตัดผมให้ที่รักแล้วผมของที่รักไปตัดเสร็จแล้วค่อยก็กลับมาต่อคืนเหมือนเดิมแค่นี้ที่รักก็ไม่ต้องกลัวน้ำซึมเข้าสมองแล้วนะ
โห ทำไมที่รักแสนดีแบบนี้เนี่ย
งั้นที่รักรอเขาแป๊บนึงนะ กรรไกร
ใช่
ที่รักทำไมไม่กินแตงโมอ่ะ
เขาไม่กล้ากินอ่ะ ที่รักดูเม็ดแตงโมสิ ถ้ากินเข้าไปแล้วอ่ะ มันงอกในท้องจะทำยังไง
ไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวเขาเม็ดออกให้
อ๋อ ที่รักแสนดีอีกแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วที่รักแค่นี้กินได้แล้ว
<laughs> คงจะหวานน่าดูเลยเนาะ <laughs>
โอ้ย โอ้
ที่รัก ที่รักเป็นอะไรอ่ะ
เขาปวดฟันน่ะสงสัยจะฟันผุ
ทำไงดี ทำไงดี
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาไปหาหมอก่อนนะ
คิดออกแล้ว ที่รักจะไปหาหมอให้เสียเวลาทำไม
จะไม่ไปได้ไงที่รักเขาปวดจนทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาช่วยเอง
ช่วยยังไงอะ ที่รักต่อยเขาทำไมเนี่ยเฮ้ยฟันร่วงหมดเลย
ที่รักไม่เคยได้ยินเหรอ ถ้าฟันหลุดอ่ะ ให้โยนขึ้นไปบนหลังคา แค่เนี้ย ฟันก็งอกขึ้นมาใหม่แล้ว
ฮะ
มา เดี๋ยวเขาไปโยนให้ ที่รัก ที่รักทำอะไรอ่ะ
ดูลุงกินน้ำไงที่รักดูดิสวยมากเลย
โอ้ย ที่รักทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็ชี้ลุงกินน้ำให้ที่รักดูไงดูดิ
ที่รักจะบ้าเหรอ เอานิ้วชี้ลงกินน้ำอ่ะ ระวังนิ้วกุดนะ เอานิ้วจิ้มตูดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เร็วๆสิ
ก็ได้
ลึกลึก ลึกอีก
ลึกแล้ว
ที่รัก ทำงานเสร็จยังคะ
ยังเลยครับที่รักงานเหลือเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยทำต่อดีไหมคะ พักกินข้าวก่อน
จะกินทำไมที่รักกินไปเดี๋ยวเราก็ถ่ายออกมาเสียเวลาทำงาน
เออจริงด้วย เสียเวลาทำงานสุดๆ
นี่ที่รักจะทำอะไรอ่ะ
ก็ที่รักบอกกินแล้วถ่ายมันเสียเวลา เขาก็เลยจะเย็บปากที่รักยังไงล่ะคะ
ไม่นะที่รักอย่าอย่าอย่า
คุณหมอคะ ทำไมแฟนของฉันถึงพูดไม่ได้ล่ะคะ
จะพูดได้ยังไงคะ เอาด้ายเย็บปากไว้แบบนั้น
แล้วแฟนของฉันจะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ หมอถอดด้ายที่ปากของแฟนคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่ทำไมแฟนของฉันถึงใช้เครื่องช่วยหายใจล่ะคะ
แฟนของคุณหายใจแล้วเหนื่อย หมอเลยใส่เครื่องช่วยหายใจ ถ้าไม่มีอะไร หมอขอตัวนะคะ
คุณหายใจเหนื่อยงั้นเหรอ งั้นถ้า ฉันทำให้คุณไม่หายใจ คุณก็จะหายเหนื่อย ฉลาดจริงๆเลยเรา ได้ขยับตัวแล้ว เย้ อ้าว ทำไมเน็ตนิ่งไปล่ะ เน็ตไม่หายใจ เน็ตตายแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะเน็ตใครทำเน็ตเป็นแบบนี้ เน็ตพูดสิ เน็ตเน็ต